เขา
ขอเพียงแค่พอรู้เรื่องเป็นกรรมแท้ๆแม่หนูเมื่อคืน
เป็นหัวหน้าที่เป็นคน
ผมไม่อยากให้แม่ แม่เลี้ยงลูกมาตั้งหลายปี
อืม ถ้าวันหนึ่งเขาพูด
ปีไม่เคย
ถ้าแม่พูดพ่อพูด พี่แนทพูดอะไรเออนุพูดอะไรเงี้ยว่าเออไม่อยากให้เราอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ
เงินที่ดินแล้วพี่ส่งไปให้
ขวัญเข้าใจได้ ขอแค่พูดกันตรงๆเพราะว่าเราไม่มีปัญหากันอยู่แล้ว
ตอนนี้เอาต้องร้อนอันนี้ก่อน
เรากลัวอย่างเดียวกลัวเราไปเป็นภาระเขากลัวเราไป
ไปหาแม่ เจ้าลานรอนต้องนั่งสลด
ทำให้เขาต้องแบบ ขุ่นใจอะไรเงี้ยจะใช้ความพูดไหนอะ
น้ำตาหยดไหลย้อย
วันนี้ยุงเยอะจัง
อืม
เจ้าลานลอนต้องนั่งสลด
ไอ้ที่พี่ซื้อมาสองอันสองแพ็ค
น้ำตาหยดไหลย้อย
จินนี่เราอะ
ใหญ่แพ็ค
ต้องกลับไปหาเราทำหายอะจดหมายอะ
ทั้งห้านิ้วเป็นริ้วรอย
ทั้งห้านิ้วเป็นริ้วรอย
แต่ว่ากับคนอื่นก็น่าจะมีต้องเอาจริงเอาจังแล้วแหละ
เพียงแค่เอ่ยถ้อยเฉลย
ก็เนี่ยข้อเสียของเราอะ อย่างเดียวเลยข้อเสียของเราเลยคือเราเป็นคน
ไม่เคยเอ่ยขามคำคำว่าพ่อ
พออ่านแล้วแบบแม่งไม่มีอะไรเลยปะ
ถามคำว่าพ่อ
ถามว่าอะไรนะ
ขอเพียงแต่พอรู้เรื่อง
เดี๋ยวลองไอ้ที่ด้วยนะ
อ๋อ พอเราอ่านแล้วแบบแม่งไม่มีอะไรจริงเลยเราก็แบบเฉยละ
ไม่เคยเอ่ยขานคำว่าพ่อ
ขอเพียงแค่พอรู้เรื่อง
ขำแบบ ก็เลยแบบมองมันแบบเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ใจเย็นไง ใจเย็นเกินไง
ขอเพียงแค่พอรู้เรื่อง
แบบเออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือข้อเสียเลยข้อเสีย
เป็นกรรมแท้ๆแม่มาเคือง
ตลอดชีวิตเลยคือเป็นคน ใจเย็นพูดเฉยๆพูดอย่างเงี้ย
เป็นกรรมแท้ ๆแม่
ใจดีเกินไปเฉยเกินไปอย่างเงี้ยก็เลยมีแต่คนรังแกมั้ง ไม่เอาเรื่องใครไม่หือไม่อือไงไม่หือไม่
คงไม่อยากให้ลูก
คงไม่อยากให้ลูกเปิดเผย
อือไง นี่แหละข้อเสียขวัญแบบ ถ้าตัวต่อตัวต่อหน้าอะไรเงี้ย
แม่เลี้ยงลูกมาตั้งหลายปี
ขวัญแบบได้เลยมาเลยลุยได้ทุกอย่าง
ไอ้เรื่องตบตีไม่เคย
แต่ถ้ามาจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยขวัญไม่ชอบไงขวัญคนที่รำคาญขวัญไม่ชอบ
แม่ตอนเราร้องแม่ร้องแม่ร้องเราร้อง
อะไรแบบนี้ไง
เขาจะลงรักแม่แล้วจะพ่อจะถามว่าพ่อจะ
จะปล่อยได้ขวัญก็ปล่อยช่างมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าอ่ะ
แม่ตบลานอนทำไมแค่ลานอนถามพ่อลาน
เราก็กลัวแบบเออกลัวแม่จะคิดว่าเอ๊ะ
แม่ แม่ไม่อยากแม่กำแม่บอกลานอนก็ได้
ทำไมต้องมาส่งแบบคณะ คณะเราอะไรเงี้ยแบบว่า
ทำไมแม่ต้องตบตีลานอนแม่
มันทำให้ชื่อเสียงเขาเสื่อมเสียไหมเราก็
แม่ไม่อยากให้ลูก
อ๋อมันเป็นชื่อเราอ่ะมันเขียนด่าเราเรากลายเป็นเราแบบ
เอาเรื่อง มันผ่านไปแล้วเอามาใส่ใจลูกถ้าลูกอยากรู้แม่จะบอก
เอ๊ะ
ว่าพ่อ
ต้องมานั่งคิดว่าเอ้า ฉันเป็นคนทำให้
พ่อพ่อเป็นใครพ่อจะ
คณะเขาแบบ
พ่อ
เสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่าเราเป็นคนคิดมากอยู่แล้วอะแบบ
พ่อลานอนเขาตายไปแล้ว พ่อเขาเป็นอะไรตายครับแม่
กลัวเขาจะคิดว่าแบบเอ๊ะ เป็นเพราะเราไปอยู่ตรงนั้นไหมยังไง
พ่อเขาตายไปแล้วลานอนไม่ต้องถามนะครับอ้าวแล้วพ่อเขาเป็นอะไรตายครับแม่
ขอแค่แม่พูดขอแค่
พ่อถูกหมาบ้ากัดตายลูก
ขวัญขวัญน้อมรับการตัดสินใจทุกอย่าง
แค่นี้เอง
ถ้าถามว่าส่วนตัวแม่แกก็
พ่อถูกหมาบ้ากัดตายเอาตอนนี้ผมจะไม่ถามแม่อีกแล้วผมรู้แล้วว่าพ่อเป็นอะไรตาย
ไม่ต้องไปคิดมากลูกปล่อยมันช่างมันขวัญใจอย่างงู้น
น่าเสียดายนะแม่เนาะ พ่อพลาดท่าถูกหมากัดตาย
แต่ลึกๆในใจเราอ่ะเราเราก็คิดอยู่ดีแหละว่าแบบ
หรือว่า
เออเราก็กลัวเขาจะคิดแบบ
แม่ เราจะออกไปหางานทำ
เนาะ
ทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวไปเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรก็ได้หาเงินช่วยแม่จะไปแม่ไปนอนไม่ต้องห่วง
ใช่ก็คงไม่ปล่อยแล้วแหละ
จะได้งานผมจะกลับมา แค่นี้
ขอบคุณครับ
เข้าใจแม่แกแบบไม่นี่หรอกแต่บางทีมันแบบ เราก็คิดมากกันเนาะมันก็ อดคิดแทนไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย แม่แกก็แบบเออทำไมต้องมาส่งที่คณะเราอะไรแบบ มันทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงไปเลยมันเราก็คิดมากไงแบบเอ้ย ต้นเหตุอยู่ที่เรา พี่ฝนต้นเหตุอยู่ที่ขวัญยังไงอะขวัญไม่ได้เคยมีปัญหาใคร ได้ขวัญไปตามหาต้นเหตุต้นเหตุคืออะไรอะ ต้นเหตุคืออะไรอะคะ ต้นเหตุคืออะไร มันไม่มีต้นไม่มีปลายไม่มีเหตุเลยอะ นึกจะด่าเราก็ด่าอย่างเงี้ย ต้นเหตุคืออะไร ก็อยากจะคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุแต่ว่า ก็นั่งตกผลึกถามตัวเองว่า ต้นเหตุเรื่องอะไรวะทำอะไรให้ใคร ยังไงก็ อยู่ดีๆก็โดนเอง ไม่พี่เขาอาจจะหมายความว่าแบบว่า เออเราคิดว่าเราเป็นต้นเหตุอะไรเงี้ย หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้าคิดว่าถ้าพี่คิดว่าขวัญเป็นต้นเหตุเลยของเรื่องอะไรเงี้ย ขวัญก็แค่อยากจะย้อนถามว่า ต้นเหตุอะไรขวัญทำอะไรให้ใคร ต้นเหตุเรื่องอะไร ตัวนี้ไม่รู้เลยว่าว่าด่าเรื่องอะไร <laughs> ไม่ชอบฉันเรื่องอะไรฉันทำอะไรให้ใคร โอ้มันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงยาก เออเออพี่ฝนเขาอาจจะแบบ อาจจะ ตีความหมายว่าแบบว่าเออเราคิดว่าเราเป็นต้นเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเออ อืมนั่นแหละเหตุผลของคนประสาท ห่วงใครน่ะไม่รู้ห่วงใครเลยในจดหมาย ห่วงพี่แนท
เฮ้ยขนมเดี๋ยวมดขึ้นที่นอนยายแก้วนะ
ห่วงใคร
ยายแก้วนอนโอเคนะ
งง เข้าใจเข้าใจได้ภาษาเขียนมันอาจจะ มันอาจจะไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยไปเหยียบหน้า แม่ใครหรอกพี่ไม่เคยไปทำอะไรงั้นหรอก ใช้เหตุและผล จะมาต่อหน้านี่มา จะมางัดกันต่อหน้ามาแจงมานู่นมานี่นั่นแกไม่ชอบฉันเรื่องอะไรนี่มา ได้เสมอเลย พี่ออนขอบคุณนะคะพี่ออนขอบคุณพี่ออนช่วยตุ้งมาเป็นกำลังใจให้น้องเมื่อกี้นะ ห้ามท้อ โอ้ จะบอกว่ายังไงดีมันก็มีบ้างแต่ก็แบบ มันไม่สามารถทำได้มันไม่สามารถ ไปท้อเทอะไรได้อะเพราะเรามีลูกอะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ย เอองง แม่ไฟมันบัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดไม่เคยมีวุ่นวายกับใครมีปัญหากับใครเลยนะ <laughs> โดนแล้วโดนอีก งงมาก จะดังในเรื่องไง โอ้ดังในแบบดีๆเถอะ พี่โน้ตสวัสดีค่ะ ขวัญอยู่โรงลิเกพี่เจ พี่ปู งงอ่ะงงอ่ะ โดนแบบงงๆอ่ะ ก็เห็นเท่าที่ทุกคนเห็นขวัญเล่นลิเกแทบทุกวันเลยนะ ไม่ได้ไปงานที่นู่นขวัญก็เล่นวิกที่นี่ไง อยากจะไปมีเวลาอะไร เดี๋ยวนี้ไม่ส่งไม่ส่งเป็นคนแล้วนะไม่ส่งกับคนส่งเป็นไปรษณีย์
ไปรษณีย์ดูง่ายมันมีกล่องวงจร
แต่ว่ามันไม่เขียนชื่อไงแต่ก็นั่นแหละต้องต้องไปดูต้นขั้วเขาไง
อ้าวกล่องวงจรในลงนู่น อยู่กล่องวงจร
ตอนนั้นก็สแตมติดที่ลพบุรีนะสแตมลพบุรี ที่มันรู้ว่าเราเล่นไหนเพราะว่าเราลงงานกันตลอดอยู่แล้วว่าเออวันนี้เราเล่นไหนที่ไหนเงี้ยแบบบางที่บางบ้านเขามีบ้านเลขที่มีอะไรเงี้ยบ้านเลขที่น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 ี่อ่ะมัน search หาละอ่ะมันส่งหาละ แต่มันไม่เขียนชื่อตัวเองนะ ใช่ไปรษณีย์ไปไประงับที่ไปรษณีย์อะไรเงี้ยไปจับที่ไปรษณีย์น่าจะง่ายกว่า ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะแม่ใครวะ
โอ้ยถ้าพวกสื่อมันสื่อแป๊บเดียวแหละ
แต่คำพูดมันอะเหมือนแบบเป็นแฟนคลับหรือเป็นยังไงแบบห่วงแบบ
ห่วง
เรียกคนอื่นเนี่ยเรียกน้องนะเรียกน้องออยเรียก แนทนุอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาอย่างงู้นเขาอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าแบบเออเหมือนด่าเราอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยอันเดิมเลยจดหมายอันเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนเหมือนถ่ายเอกสารไว้เยอะๆอะ <laughs> มันก็ส่งเอาอะ
มันไม่อยากให้เราเล่นกันนะ
ใช่เวลาส่งจดหมายอย่างนี้มันต้องใช้บัตรประชาชนนะใช่พี่ปุ๊กพูดถูก แต่เราก็ต้องไปที่ต้นขั้วนู่นเลยนะ ว่ามันส่งที่ไหน อย่างเงี้ย
อืมกินข้าวแล้วก็
มันบ้ามันคิดแบบมันเขียนแบบจินตนาการเลยนะ มันจินตนาการไปทั่วไปทิศเลยอะ
แม่ครับหนูแต่งหน้าไงดี
หาว่าเราไปเล่นที่ไหนกับไปมีอะไรกับคนโน้นคนนี้ไปมีอะไรกับพระไปเล่นวัดนี่กับนู่นนี่นั่น
น้องเกิ้ลน้องเกิ้ลไปเอาเอาร่มมาตั้งหน้าเลย
หาว่าเราไปเป็นเมียใครเจ้าของโรงงานบ้างเอาอะไรของมันแบบมันจินตนาการอะมันพูดไปทั่วน่ะ แบบอะไรของมันวะ ใช่แม่งเอาจริงเอาจังแบบ เห็นเราเฉย เกลียดมากเลยคนที่ รังแกคนอื่นแบบเนี้ย ขวัญไม่มีความรู้อะไรเรื่องพวกนี้หรอก แต่ก็พร้อมอ่ะ ไม่ปล่อยแล้วแหละครั้งเนี้ย
เดี๋ยวป๋ามดก็จะบอก บอกลูกศิษย์เขา
คนละมอสนะพี่จี๊ด ปามอสพรเทวา อันที่เป็น อาจารย์ขวัญก็เป็นเป็นแบบ ปาทางลิเกแต่ปามอสที่เป็นเจ้าภาพก็ก็อีกคนหนึ่งนะคะ แต่ว่า ท่านก็แบบเออเมตตาเนาะเอ็นดูแบบ เออเดี๋ยวช่วยเองจัดการเองบอกขวัญไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยเข้าใจได้แบบ
มันวิ่งเข้ามาใส่หนูบอกอย่านะอย่านะ
ณวันนี้มีคนเข้าใจมันมันก็ดีแต่ถ้าไม่มีถ้าเขาไม่เข้าใจล่ะ ใช่ไหม
คว้าไม้มาเลยค่ะ
ใครเสียล่ะ
ไม้ฟาดทหารมาเลยใช่ไหมลูกหนูไม้มันหนู
มีแต่เสียกับเสีย
ไปได้
โอ้โหพี่เปิ้ลอันนี้ไม่กลัวเลยคนที่สู้ต่อหน้าเนี่ยขวัญไม่กลัวเลยไม่เคยกลัวใครเลย จริง
แล้วมันจะจับพ่อขึ้น
แต่ถ้ามาแบบ มาทำแบบเนี้ยโอ้ เขาเรียกคนไม่จริง เราเนี่ยคนตรงๆเลยมีอะไรนี่ ก่อนมีหมาเนอะเออไม่สงสารเด็กน้อยบ้างเนาะถึงอ่ะแบบ โอ้โห ไม่เห็นแกเราก็เห็นแกเด็กบ้างใช่ไหม ใช่คนจริงเขาไม่มาลอบกัดคนอื่นอย่างนี้หรอก เขาไม่มาเอาจินตนาการตัวเองมาแบบ มาลงอย่างนี้หรอกเขาเรียกคนขี้ขลาดใช่ค่ะ ไม่ชอบอะไรเราเราไปทำอะไรให้มาพูดต่อหน้าเนี่ย จะให้เราไปตามหาแบบ ต้นตอใคร เราไม่มีปัญหากับใครอะไรเงี้ย ก็ตอบได้คำเดียวว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร จะให้ไปตามหา ตามหาใคร มันคือใครไม่รู้ ไม่เคยมีปัญหากับใครชีวิตทำมาหากินอย่างเดียว ก็ดูเขาไลฟ์เนี่ยเมื่อวานขวัญเพิ่งรู้วันเนี้ยตอนเย็นน่ะ รู้ตอนตื่นน่ะ ช้าไหมล่ะ เจ็บใจแทนรู้เนาะพี่ มันโรคจิตอะมันบ้า
มี เอฟ ซี คนไหนที่ไม่ชอบเรา
เอฟ ซี คนไหนไม่ชอบแล้วบ้างเอาแม่จะไปรู้ได้ยังไงเอาฝันถามแม่หน่อยสิเขาจะมาบอกแม่ไม่รอเขาไม่ชอบแม่น่ะ ถามส่วนตัวฝันก็ไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับใครอยู่แล้วเล่นลิเกเสร็จก็กลับบ้านนะ นางคุยกับอ่ะนางคุยกัน นางก็นางแต่กับไอ้นุ่นอะไรเงี้ย ก็มีแต่คนกันเองไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายกับใครโอ้โหเล่นลิเกเสร็จก็ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว ไม่มีแรงไปนั่งอะไรกับใครดอก
นี่เขาอาจจะเห็นเราเล่นหน้าเวที
ไม่มีแรงไปทะเลาะกับใครดอก
ทำไมแกถึงยิ้มอ่ะ
คือไม่ชอบเราเล่นลิเกน่ะ
ใช่
คืออินเกินน่ะอินโพดแบบ ลักษณะ
อยากให้พูดกูมึงกับลูกกับอะไร
โอ้ยใช้ชีวิตธรรมดาไม่รู้จะธรรมดายังไงไม่เคย ไปยุ่งวุ่นวายกับใครเลย ตั้งหน้าตั้งตาเล่นลิเกอย่างเดียวเลย
อืม
ถึงเวลาทำหน้าที่ตัวเองทำ
มันเงียบมาหลาย้
โอ ยฝัน ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เห็นไม่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
อยาก
ก็จักจะมีปัญหากับใคร
สิบกว่าปีนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเราหรอก
ไม่เกี่ยวฝันว่ามันไม่ใช่หรอก ไอ้เรื่องสิบกว่าปีที่แล้วที่จดหมายมามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฝันเลยมันไม่ได้มาเขียนด่าฝันเลยสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะเราแค่สันนิษฐานเฉยๆว่าแบบ
มันไม่ใช่หรอก มันเกี่ยวกับพวกพี่ เกี่ยวกับพวกเรา อืม
เอ๊ะหรือมันใช่อะไรเงี้ยเออมันมันเขียนบ้าบออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ยเนี่ย ไอ้ลักษณะที่เขียนมาในจดหมายอ่ะมันไม่ใช่ไงมันแบบ เหมือนมันหึงมันห่วงแบบ หาว่าเรานินทาคนนั้นคนนี้ มึงอยู่ไหนวะน่ะ มึงใกล้ตัวขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกวันนี้อยู่บนโลงแทบไม่ได้พูดกับใครเลยนอกจากไอ้นุ่นนี่แทบไม่ได้คุยกับใครเลย ขนาดกับไอ้นุ่นเองยังแทบไม่ได้คุยเลย
ฮะ ทำไมอ่ะ
กับเพื่อนเราเองเรายังแบบเออก็ทำงานกันเนาะจักจะคุยอะไรกันมากมาย
ฮะ
อีกแล้วเหรอนั่นเด็ก งง อินเกินไปเนี่ยหรือยังไง โอ้ย มาคุยต่อหน้าก็ได้ว่าแกไม่ชอบอะไรฉัน
อยากให้เราเล่นในในคณะหรือเปล่า
อ๋อมันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะตัดสินไม่อยากให้เราเล่นอยู่ในคณะนั้นเอาแล้วเป็นอะไร มันเป็นหน้าที่ของ หัวหน้าคณะเขานู่นถ้าเขาไม่โอเคกับเราจริงๆอ่ะโอ้พูดคำเดียวฝันไม่ใช่เป็นคนโอ้โห เราก็แฟร์ๆใจใจเหมือนกัน ไปทำงานก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด จริงๆในทุกๆวันน่ะ กลัวแต่เขาจะว่าแบบไม่คุ้มค่าตัวเล่นไงก็ได้ให้มันแบบ เออคุ้มกับที่เขา เอาเราไปเล่นหาเราไปเล่นไม่ใช่ว่าแค่คณะนี้นะทุกคณะที่หาขวัญไปเล่น ทุกคณะที่หาไปเล่นเลย ตั้งใจเล่นไม่ว่าจะเป็นคณะตัวเองไม่ว่าจะเป็นคณะใคร มันคืออาชีพของเรา
ทำไมคุณทำอย่างเงี้ย
ก็ต้องอยู่ท้ายๆเลย
ทำไมจะทำไม่ได้ทำไมจะทำไม่ได้
โอ้
ลูกผมผิด